ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนนะน้องทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปโดแบ่งปันว่าเครื่องนะผม พี่น้าคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบไหนก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับก็พระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผมพี่น้าคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะผม ครับวันนี้ก็มีมาแบ่งปันสามองค์นะผมครับพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับโอเคครับผมมาเริ่มที่แรกเลยนะผม นี่ครับ เป็นเหรียญพรหมประสิทธิ์นะผมเนี่ยครับหนึ่งหกแปดนะผม เนี่ยครับอายุครบแปดรอบนะผมเนี่ยครับหลวงปู่ หลวงปู่อิ่มปัญญาวุฒโธนะผมเนี่ยครับแห่งวัดทุ่งนาใหม่นะผมเนี่ยครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะผม เนี่ยครับอันนี้ก็ออกปีหกหกนะผมเนี่ยครับ พร้อมกล่องเดิมจากวัดนะผม เนี่ยครับเป็นเหรียญพรหมประสิทธิ์นะผมเนี่ยครับสวยมากนะผม นี่เป็นกรรมการนะครับเข็มกัดนะผมเนี่ยครับเป็นเนื้อ ทองแดงเถื่อนนะผมเนี่ยครับ ที่หน้าในใจสายใครแค่ไลน์มานะผม เนี่ยครับเป็นเหรียญพรหมประสิทธิ์นะผมเนี่ยครับ รายการที่แปดสิบสองนะผมเนี่ยครับเนื้อทองแดงเถื่อน เนี่ยครับเข็มกัดกรรมการนะผมเนี่ยสร้างแค่ หนึ่งร้อยสิบแปดเหรียญเองนะผม เนี่ยครับสวยมากนะผมเนี่ยเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนโบราณนะผมเนี่ยครับ เนี่ยเป็นรีดเป็นรูป พรหมประสิทธิ์นะผมเนี่ยครับ เนี่ยด้านหลังก็จะเป็นเข็มกัดนะผมเนี่ยครับ เนี่ยหลวงปู่อิมนะผมเนี่ยปัญญาวุฒโธนะผมเนี่ยต่อโค้ดกรรมการนะผม เนี่ยต่อโค้ดเลขห้าสี่นะผมเนี่ยรวมกันได้เก้านะผม เนี่ยวัดทุ่งนาใหม่นะครับเนี่ย เนี่ยจังหวัดนครศรีธรรมราชไอ้นคร นี่ครับ ศรีธรรมราชนะผมเนี่ยปีหกหกนะผม เนี่ยต่อโค้ดรันหมายเลขนะผมที่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผมเนี่ยต่อกรรมการนะผม เนี่ยเป็นเหรียญพรหมประสิทธิ์เข็มกัดนะผมเนี่ยครับ กรรมการนะผมเนี่ย เนี่ยสร้างน้อยนะผมเนี่ยหายากนะครับเนี่ยร้อยสิบแปดเหรียญเองนะผม เนี่ยครับ เนี่ยหลวงปู่อิมนี่ท่านก็เก่งนะผมเนี่ยสุลูกศิษย์ลูกหาก็ท่านก็เยอะนะผมเนี่ยครับ เนี่ยท่านก็เป็นพระอริยสงฆ์เกจิห้าแผ่นดินเลยนะผมเนี่ยครับหลวงปู่อิมนะผม เนี่ยพี่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยท่านก็เป็น หลานแท้ๆของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะผมเนี่ยแห่งวัดสวนขันนะผม เนี่ยหลวงพ่ออิมนะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติด้วยนะผม เนี่ยออกปีหกหกนะผมเนี่ยพี่น้าในแจ้สายใครแก้ไลน์มานะผม เนี่ย เดี๋ยวนี้ก็แบ่งปันที่สองร้อยสี่สิบบาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยสร้างน้อยนะผมเนี่ยพี่น้าในแจ้สายใครแก้ไลน์มานะผม เนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับเนี่ย สองร้อยสี่สิบบาทพร้อมส่งครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเหรียญเสมานะผมเนี่ยครับ กองบุญปฏิหารนะผมเนี่ยครับเหรียญเสมา รุ่นปฏิหาร อี โอ ดี นะผมเนี่ยครับหลวงพ่อพัดบุญญากาโมนะผมเนี่ยครับแห่งวัดห้วยด้วนนะผมเนี่ยครับจังหวัดนครสวรรค์นะผม เนี่ยครับรุ่นนี้ก็ร่วมสร้าง พระมหาเจดีย์นะผมเนี่ยครับ วัดห้วยด้วนนะผมเนี่ยครับดำริจัดสร้างโดยหลวงพ่อพัดเนี่ยนะครับโดยตรงนะผมเนี่ยครับออกปีหกสี่นะผม เนี่ยเป็นเหรียญ เนี่ยปฏิหารดี อี โอ ดี นะผมเนี่ยครับ เนี่ยเป็นกองบุญนะผมเนี่ยปฏิหารนะผม เนี่ยครับ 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 เนี่ยครับร่วมสร้างมหาเจดีย์นะผมเนี่ยครับวัดห้วยด้วนนะผม เนี่ยครับดำริจัดสร้างโดยนะผมเนี่ยครับหลวงพ่อพัดนะผมบุญญากาโมนะผม เนี่ยเป็น เนี่ย เหรียญเสมาครึ่งองค์นะผมเนี่ยก็จะมีเต็มองค์นี่เจอเยอะนะผมเนี่ยครึ่งองค์นี่เจอน้อยนะผม เนี่ยครับนี่เจตนาการสร้างดีนะผมอันนี้เป็นเนื้อนวะโลหะนะผมเนี่ยครับสร้างน้อยนะผม เนี่ยส่วนมากสายลูกศิษย์ลูกหาจะเก็บกันหมดนะผมเนี่ยครับสวยมากเลยนะผมเนี่ยครับเนื้อนวะโลหะนะครับเนี่ยต่อโคดโนหนูด้านบนนะผมเนี่ยครับ เนี่ยพี่นางเนี่ยใจสายคล้ายแค่ลายมานะผม เนี่ยลงยาสามสีนะผมเนี่ยจีวรแล้วก็ขอบแล้วก็ด้านบนนะผมเนี่ย สวยมากนะผมรุ่นนี้นะผมเนี่ยสายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยแกะพิมพ์ออกแบบได้สวยมากนะผม เนี่ย ต่อโค้ดเนี่ยครับหนึ่งห้านะผมเนี่ยครับ เนี่ยต่อโค้ดเนี่ยครับเยอะมากนะผมเนี่ยครับ เนี่ยครับแล้วก็ตอกนอนหนูนวะตรงนี้นะผม เนี่ยพี่นางเนี่ยใจสายใครแค่ลายมานะผมเนี่ยต่อโค้ด อาร์ อาร์ นี่ก็ถือว่าสร้างน้อยนะผมเนี่ย เนี่ยรุ่นปฏิหารนะผมเนี่ยหลวงพ่อพัดบุญญากาโมนะผม เนี่ยวัดห้วยด้วนนะปีหกสี่นะผมเนี่ย อี โอ ดี นะผม เนี่ยรุ่นนี้ก็เช่าหากันแพงนะสายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยเหรียญจริงสวยมากเลยนะผมเนี่ยเนื้อนวะโลหะนะผม เนี่ย เนี่ยผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผมเนี่ยพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะผมเดี๋ยวนี้ก็แบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยสายลูกศิษย์ลูกหาก็เช่าหากันแพงนะครับเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับส่วนมากจะเจอเป็นเสมาเต็มองค์นะผมอันนี้ครึ่งองค์นะครับ เนี่ยครับ เข้าไปอ่านประวัติดูนะครับปีหกสี่นะผม เนี่ย ร่วมสร้างมหาเจดีย์วัดห้วยด้วนนะผมเนี่ยดำริจัดสร้างโดยหลวงพ่อพัดนะผม เนี่ยสามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับ ก็จะมี ปิด นี่นะผม นี่ครับปฏิหาร ดี โอ ดี นะผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเป็นเบี้ยแก้นะผมเนี่ยครับรุ่นรวยรวยรวยนะผม เนี่ยครับหลวงพ่อพัดบุญญากาโมเหมือนกันนะผมเนี่ยแห่งวัดห้วยด้วนจังหวัด นครสวรรค์นะผมอันนี้เป็นซีนเดิมไม่ได้แกะนะผมนี่ครับ เนี่ยครับใครที่อยากทราบข้อมูลก็ทักแอดไลน์มาสอบถามผมได้นะผมเนี่ยครับ เจตนาการสร้างดีนะผมเนี่ยผมจะมีมาแบ่งสามลุ้นนะผมเนี่ยครับด้านหน้านี้สองลุ้นนะผม เนี่ยครับก็ซีนเดิมไม่ได้แกะนะครับลุ้นตะกรุดเงินตะกรุดทองคำแท้นะผม เนี่ยครับในซีนเดิมนะผมเนี่ยเป็นเบี้ยแก้นะครับสวยมากนะผม เนี่ยครับ เป็นออกปีหกสี่นะผมเนี่ยครับ เนี่ยเป็นเบี้ยแก้นี่ก็เป็นเครื่องรางนะผมเนี่ย เป็นเครื่องราง ก็มีพุทธคุณในตัวนะผมเนี่ย พุทธคุณก็แก้ทั้งแก้ทั้งกันนะผมเนี่ยสิ่งชั่วร้ายนะคุณไสยมนต์ดำนะผมเนี่ยอาถรรพ์ต่างๆนะผม เนี่ยพูดผีปีศาจนะผม เนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมเนี่ย สิ่งไม่ดีต่างๆนะผม เนี่ย เนี่ย พี่นาคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยใช้ เนี่ยนำมาพกติดตัวนะผมเนี่ยแก้สิ่งไม่ดีอะไรต่างๆนะผมเนี่ยกับร้ายกลายเป็นดีนะผม เนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมเนี่ยเบี้ยแก้รุ่นรวยรวยๆนะครับ เนี่ยจะติด อุชนโลงนะผมเนี่ยแล้วก็จีวรหลวงพ่อแล้วก็สายสิญจน์นะผม เนี่ย ทักมาแอดไลน์มาสอบถามได้นะข้อมูลนะผม เนี่ย อันนี้ก็จองตอนปีหกสี่ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะผมเนี่ยทางวัดนะผมเจตนาการสร้างดีนะผมเนี่ยเพื่อนำรายได้ไปสร้างวิหารนะผม นะครับ เข้าไปอ่านประวัติดูนะผมเนี่ยผมได้ซีนเดิมมาแบ่งปันนะผมครับพี่น้าเนี่ยใจสายใครแค่ไลน์มานะผม เนี่ย อันนี้ก็แบ่งปันที่สองร้อยสี่สิบบาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยผมก็คิดค่าส่งนะผมเนี่ยครับก็แบ่งปันเหมือนราคาจองนะผมเนี่ยครับ พร้อมซีนเดิมไปลุ้นตะกรุดนะผมเนี่ยครับ สวยๆนะครับเบี้ยสวยนะผมเนี่ยพกติดตัวเอาพุทธคุณ การสิ่งไม่ดีไม่ร้ายนะผมเนี่ยครับก็มีมาสามลุ้นนะผมเนี่ยด้านหน้าอีกสองนะผมเนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยสองร้อยสี่สิบบาทพร้อมส่งครับ เข้าไปอ่านประวัติดูนะข้าวนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่น้าคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผมครับโอเคผมก็ฝากพี่นะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบองค์ไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะครับโอเคครับผมครับผม